ถ่ายละ ก็ เนื่องจากว่านะครับ ทาง
ผม
<laughs> อะไรนะผม
นะหลวม
เออนะหลวม what the hell
นะครับนะหลวม
อ๋อ ทาง ซี เอ็ม นะได้ บอกไม่สิต้องบอกว่า Asia Soft ครับได้จัดกิจกรรม The Collector นะแจกปืนเกี่ยวกับ ซีรีส์ Red Oriental ที่ในเซิร์ฟเวอร์นอกนั้นก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะ ดี ถึงแม้ว่ามันจะเป็น stat ที่เหมือนจะเอาจากตัวธรรมดามามากกว่าในเซิร์ฟนอก ผมจำไม่ผิดนะ แต่เซิร์ฟไทยมาถึงปุ๊บ สิ่งที่ผมรู้ก็คือมันคือปืนแคปซูลแคสที่เอามาแต่งได้ครับ
เอา
ก็คือดูอย่าง เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม Oriental Red มันก็คือเซโรจาเนี่ยแหละ ที่แม่งเอามาแต่งได้ status เท่ากันเดะ พอแต่งปุ๊บระยะแบบบานมันมาก เทียบกับตัวธรรมดาแล้ว คนละเรื่องเลย เหี้ยหนาวว่ะ ไม่ต้อง หนาวหนาวหนาว
ไม่รีบลบหรอกมั้งไปถ่ายต่อพรุ่งนี้ไหม อะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็ดูเวลาแป๊บตีหนึ่งเก้านาทีของวันพุธ ที่สามสิบนะครับ
พฤหัสไม่ใช่เหรอวะ
เออของเออพฤหัสที่สามสิบเอ็ดนะ ก็น้องผมบอก Happy Halloween ไอ้ภูมิก็ได้รับ Happy Halloween ในเฟซมัน ก็ พอใจนะกูไม่มีอะไรเลย
ฟังนะฟัง
ฟังปล่อยเขาไป เขาล่องลอยเรื่องของเขาแล้ว เขาเข้าสู่โลกของเขา
ฟังละวีนนะเว้ย
เออ ก็ปืนซีรีส์ Red Oriental นะ ตอนนี้ผมได้มาสี่กระบอก แต่ว่าสายปืนกลเบาเท่าที่ผมจำได้ ผมมีสิทธิ์ได้ เอ็ม พี เจ็ด กับ เอ็ม พี เจ็ด ถาวร เอ็ม พี เจ็ด วันดิ ไม่ใช่ถาวรหรอก ถ้าจำไม่ผิด อ่า แต่ได้ถาวรมาก็คือ เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม Red Orange Oriental Red ดิ แม่งสลับกันอยู่ได้ แล้วก็ เอ็ม สิบหก
โอเรนเทียลเต็ด
เอ็ม สิบหก เอ สอง สิบห้า วัน ดี เอส อาร์ หนึ่ง สิบห้า วัน เอฟ อาร์ สิบห้า วันนะครับ ก็เรามาดูกับปืนแรกก็คือ เจ็ดสี่ เอ็ม กันเลย <laughs> มันหนาววะ กูว่า เพชรบุรีก็ไม่ได้หนาวนะ
มึงหนาวด้วยตัวเอง
มันก็เป็นไปได้ อืม ตอนนี้ผมกับไอ้ภูมิก็ติดพาส อ่านว่าพาสหรือแพทวะ
The bats are
Path of Exile เออ Path of Exile
exact มันอ่านแพท แพทบนพาร์ทอะ
เออ ก็เล่นกันมันเลย แบ่งของ แบ่งนู่นแบ่งนั่นแบ่งนี่ เอ วี เอ ก็ไม่ค่อยได้เล่น ไอ้ภูมิก็เล่น Maple กับ Path of Exile สองเกม <laughs> เอาละนี่ก็คือ
ได้แล้ว
ซีรีส์นะครับ Oriental Red กับ เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม ดูแล้วปืนมันไม่สวยไงไม่รู้ <laughs> ช่างแม่งก่อน อ่า ทดสอบที่ระยะ สิบเมตร
เดิน
Full Spray นะครับ ไม่คุม นี่คือผมแต่ง damage นะ ถ้าเกิดแต่งเป็น Sharpshooter กระสุนเกาะกลุ่มกว่านี้ burst fire Tap fire เร่งยืนยิง full spray ครับ เล็ง burst fire เล็ง tap fire คือดู stat ตอนเดินตอนยืนก็ไม่ต้องพูดถึงตอนนั่งว่ามันจะนิ่งขนาดไหนนะ อ่ะสิบเมตร move shot ครับ จะบอกว่ามันเหมือนกับตัวเซโรจาธรรมดาได้ เพราะว่ามันเบ้าบานพอๆกันเวลา move shot แต่ที่ดีกว่าก็คือมันแต่งแรงได้ แต่งนิ่งได้ แต่งแม่นได้ แต่งอะไรก็ได้ตามสไตล์ว่าอยากจะแต่งก็แต่งไป แน่นอนไม่ต้องพูดถึงการทะลุ ถ้าแต่งแรง damage สี่สิบหกชิวๆทะลุชิวๆ เสียงปืนเปลี่ยนเล็กน้อยด้วยนะ แต่การทะลุกำแพงหนาๆก็ยังยากอยู่
มันไม่เล็กน้อยนะกูรู้สึกเสียงปืน
กล้องขึ้นกล้องขึ้น
ถือว่าเยอะนะฮะ
ระหว่างเล็ง move shot ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่ารู้สึกพอแต่งกล้องนะขนาดแต่ง ACOG อะปืนมันก็ยังไม่เปลี่ยนเป็น ACOG มันยังเป็นกล้อง พี ที เอส อะไรทักอย่างของรัสเซียอยู่ ไม่เปลี่ยน แต่ว่าพอยกเล็งปุ๊บกลายเป็น ACOG เลย <laughs> พิลึกมากนะครับ
มันเป็นบั๊กปืนโมติไม่น่าจะแต่งได้มั้ง
อาจจะเป็นไปได้ แต่เซิร์ฟนอกเขาก็แต่งกันนะ
เอาหรอวะ
อ่า
แต่ status เติมนอกมันน้อยกว่าหรือว่ามึงคิดไปเอง
อาจจะคิดไปเอง ต้องไปเช็คอีกรอบ โอเค เดี๋ยวดูกระบอกต่อไปครับ เอ็ม สิบหก Orental Red
ลิมิเต็ด
นี่ก็เป็น เอ็ม สิบหก Orental Red นะครับ เอ็ม สิบหก เอ สอง Orental Red อัตราการลั่นสูงสุดใน เอ็ม สิบหก ทุกกระบอก เพราะมันเหมือนเอาตัว British Burst มาให้แต่งได้ และแถมแต่งไกลที่ว่าปรับโหมดจากการยิง Burst Fire เป็น Full Auto เพราะฉะนั้นมันจะลั่นเร็วขนาดนี้ครับ เลี่ยง
ว้าว
ไอ้ภูมิได้ยินเสียงป่ะ
ไม่ได้ยินจ้า
เออว่ะ ลืม แถมเวลาเล็ง fire rate ไม่ลดครับ
เลิกเล่นเถอะครับเกมเนี่ยแนะนำให้หามาริโอภาคใหม่ๆมาเล่นแทน
มันก็ <laughs> มันคือปืนนี่นี่เว้ย ปืนที่เป็น burst fire อะความลั่นกระสุนเท่า burst fire แต่เอามา full auto อะ
อะไรไม่รู้กูไม่สนแล้วมึงเลิกมึงเลิกเล่นเถอะเกมเหี้ยเนี่ย
แบบไม่คุ้มนี่แม่งฟาร์มานมาร์คสามชัดอะ โอ้โหลั่นเร็วได้ใจมาก
กูได้ยินเสียงแล้วเครื่องดูดฝุ่นละ
<laughs> ไม่เชิง move shot กันนะ
ขอเสียงจะชัดอีกทีดิ
อ่ะหันมาให้เลย หมดแล้ว
โอ้โห
หมดแล้ว
เร็วกว่าฟาร์มาสอีกนะนะ
เออมันเร็วกว่าเพราะอะไรเพราะมันเป็น burst fire มันเอามา full auto นี่มันเอ้ยนี่มัน เอ็ม สิบหก ใน เอส เอฟ ชัดๆเลย ภูมิเคยเล่นไหม
อย่าเล่นเลยเกมเนี้ยเลิกเล่นเถอะ
เคยเล่น เคยเคยเล่น เอส เอฟ ป่ะ
เอ้ย
เออ เอส เอฟ แล้วจำ เอ็ม สิบหก ได้ป่ะ
จำได้
แม่งลั่นแบบแปดบทแบ็คแปดบทแบ็ค มันใช่ครับใครเล่น เอ็ม สิบหก ใน เอส เอฟ เทพเทพแล้วเล่น เอ็ม สิบหก เอส สอง Orental red
โอ้แนะนำมึง เจอปืนนี้มึงไม่ต้องสู้แล้วปล่อยเมาส์
เออแต่งท่อเบอร์แต่งท่อลั่นแล้วก็ติดไก burst mode นะครับแม่งคุณจะเป็น เอส เอฟ ใน AVA เลย
เล่น เอส เอฟ ใน เอ วี เอ แล้วสมัยนี้ไม่ต้องเล่น
เออ แตะแตะเมาส์ครั้งเดียวนะ ออกไปสองนัด
ตัวนั้นไม่แปลก ฟาร์มาก็เป็น
เออ อัตราการทะลุแม่งน่าจะหนักกว่า FAMAS เพราะ damage มันแรงกว่า
เฮ้ยทุกอย่างเป็นไปได้ว่ะแต่มิว
แต่มันที่แน่ๆคือ damage มันสามสิบห้า มันแรงกว่า FAMAS แน่ๆอยู่แล้ว
อ่ะสามสิบห้า
เออ
ไม่ขอพูดอีกครั้งเลยนะเลิกเล่นเถอะเกมเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้ว
คือมันทำให้กูรู้สึกอยากได้ เอ็ม สิบหก Orental red ถาวรมากๆ
มันทำให้รู้กูรู้สึกอยากโหลดมาริโอมาเล่นอีกครั้ง
<laughs> มันเป็นปืนที่ โอ้โหแล้วตอนเล็งอ่ะ แบบ fire rate ไม่ลดอ่ะหน้าสั่นนะ เล็งแล้วยิงแม่งหน้าสั่นเลย
เป็นแค่
ภาพเบลอร์
ภาพเบอร์
<laughs> คืออารมณ์นี้มัน WarZ แบบไม่มี skill ลด recoil ปืนนะชัด มาจับเวลากันนะครับ หนึ่ง สอง สองวิกว่าหมดแม็กนะ
เวลามึงไม่น่าเชื่อถือ
ไม่น่าเชื่อถือเดี๋ยวกูจะใส่ไอ้นี่ไอ้ตัวจับเวลาในคลิปเอง
เออมึงไม่ต้องมานับซ้ำได้ไหมล่ะ
เออนับแบบนี้มันเหี้ย
ประมาณนั้น
คือ จะบอกว่าเซโรจะไอไม่ใช่สิ เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม Orental red มีดีที่ก็คือมันแรง มันนิ่งมันแม่น แต่พอ เอ็ม สิบหก Orental red คือมันรัวโคตรๆรู้สึกจะรัวกว่า FAMAS Mark สามอีกเอาจริงๆ fire rate มันไม่น่าแค่หกสิบสองอะ
จากสภาพน่าจะฟังจากเสียงแล้วน่าจะเกิน
น่าจะประมาณแปดสิบ น่าจะเท่าฟาร์มาร์ทเลยอ่ะ
มากกว่าฝ่าม้าสักห้าไป
แปดห้าเลยอ่ะ มันเท่า เอ็ม พี เจ็ดเลยนะ
<laughs> เอ้ยมันเสียงเอ้ยน่าจะช้ากว่า เอ็ม พี เจ็ด หน่อย
เออ เอ็ม พี เจ็ด มันแป๊ดเสียงมันจะปิ๊งยาว โอเคก็ไอ้สไนสองกระบอกคงไม่ต้องทำเพราะมันเหมือนกับตัวต้นฉบับเป๊ะครับ มันก็เหมือนนี่
ไหนบอกสวาปไว้ว่า
นะ สวอปไว้กว่าอันนี้อาจจะรู้สึกไปเอง
โอ้
แค่นั้น แล้วก็ทำการทดสอบแค่ปืนที่มันมาจากปืนแคปก็พอ คือถ้าผมได้ เอ็ม พี เจ็ด นี่ไม่มั่นใจว่ามันเอา skin ของตัวบาฮามุตมาหรือเปล่า แต่คงไม่ใช่ เพราะ Orental red ออกหลัง เอ้ยออกก่อนบาฮามุต บาฮามุตคงไม่เอามาทีหลังหรอก ถ้า
อาจจะเอามาย้ำหยีใส่ก็ได้ใครจะไปรู้
โอ้ยถ้ายำหยีนี่แบบโคตรโกงอะ เอ็ม พี เจ็ด damage สามแปดอะ
อันนี้ก็บอกไม่ได้นะฮะ
<laughs> ถ้าเอเชียซอฟจะใจซะขนาดนั้นผมก็อาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งก็ได้
ยังไม่จบนะฮะกับการกลับมาเล่น อี วี เค ฮะ
อ่ารู้สึกซีรีส์ Orental red ทำให้ผมสู้ ศูนย์เก้า ได้ชิวๆเลย
Operation failure.
ศูนย์เก้า ก็ ศูนย์เก้า มา <laughs> ยิงสู้ได้ โอเค ตัดเข้าสู่การทดสอบกับ
ข้อดาเมจ
player แล้วกันสวัสดีครับ โอเค นี่ก็ถ่ายส่วนของ gameplay นะครับของปืน เอ เค ซี เอ็ม Orental red ก็ผ่านมาสองวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจก ซี เอ็ม เขาก็ได้บอกไว้วันแรกว่าคนที่ได้รับไม่ตรงเงื่อนไขนะ เขาจะรีมูฟออกไป แต่จนตอนนี้นะครับผมแล้วเอ้ยรีมูฟออกไปเสร็จแล้วเขาจะ add ปืนใหม่ให้ แต่ตอนเนี้ยรีมูฟออกไป ยังไม่เห็น รีมูฟ add ปืนใหม่ให้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงยังไม่ได้ครับ เขาปล่อยไว้ก่อน นะ เอฟ อาร์ ลองแล้วยิงมันดี รู้สึกเจาะกับตัวธรรมดานิดหน่อย แต่ก็แค่ความรู้สึกครับ เพราะจำนวนเท่ากันหมดจริงๆ หาห้อง ส่วนใหญ่อยากเล่นวางบอมนะ นี่ลงทุนถอยชุดเกราะมาไม่อยากเล่นอนาฮิเลตอนาฮิเล เฮ้ย อันนี้ฮิเลตแบบว่า เออ ช่างแม่งอ่านอะไรก็ตาม มันจบเร็วไป อ๋อ ตอนนี้แคนก็อาจจะบิงออนไลน์ครับ จอยแม่งเลยครับ อาจจะบิง อาจจะบิง ไอ้เหี้ยแป๊บดิ ว่าแล้วมึงต้องออนในเลย
เออ กูออนอยู่แล้วแต่ว่าแค่แบบ ปกปิด
ได้ปืนซีรีส์ Orental red ป่ะมึงอะ
ไม่นะ
ไม่ใช่ไหมไม่แปลกใจ <laughs> มึงไม่มีปืนแคสเลยนี่
ส่ง เอ เค เอส ส่ง เอ เค เอส เจ็ดสิบสี่ ยู มาดิ เดดโมดัสเนี่ย
เดวันดัสส่งไม่ได้เดวันดัสมันเป็นยูโรแถมมึงต้องกด
เวนเอ้ย
ไอ้นี่อ้าวรู้สึกเกมกูค้างว่ะ
อืม
ลืมอ่ะฮะ ตอนนี้กูจอยไปทีมใครเนี่ย แอบแอบ ตอนนี้อาจจะบิงก็ได้หลุดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> น่าสงสาร ก็เราก็ต้องรู้กันก่อน อย่างที่บอกไปในต้นคลิปของช่วง Recoil Test นะครับ เออตัวนี้มันก็คือเซโรจา ที่มีความสามารถพิเศษเพิ่มเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยมึงโหลดอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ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 เมื่อไหร่กูจะโหลดเสร็จ ภาพกระพริบใหญ่เลยให้ตายเหอะ ถ้าเกิดคลิปออกมาเห็นภาพกระพริบอย่าตกใจ
<laughs> ห้องน้ำอยู่ข้างล่างอะ
อยู่กูเล่นชั้นสองห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง
กูว่าแล้ว
วิ่งลงไปเลย
ปืนอะไรถือแล้ววิ่งเร็วสุดวะอ้ำ
เอ็ม พี เจ็ด
ฮะ
เอ็ม พี เจ็ด
ลองลงมาคือ เอส อาร์ ใช่ไหม
ใช่
โอเค เอาเอาบอยแมนมาเรามาวิ่งกันดีกว่า <laughs> ตาแรกเราวิ่งกันเลย
ไม่ กูจะถ่าย เจ็ดสี่ เอ็ม Orental Red
อ้าว ถ่ายถ่ายวิดีโอเล่นเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเล่น กูทำ recoil test ไว้แล้วอ่ะ ก็เหลือแค่ทำ gameplay แค่นั้นเอง
ทำไม gameplay ไม่วาง bomb วะ
เฮ้ย ไอคอนวอลก็ใช้ได้ เอาจริงๆ กูเล่น
Enemy spotted
กูเล่น Annihilate ยังได้เลย
<laughs>
แม่งเออ Orental Red มันคือ เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม เซโรจาที่แต่งได้อะหรือ แม่งแหลก
โอ้ย
เออว่ะเล่นแย่ลงเยอะ
ไอ้เชี่ยกระตุกบอลมากูอีกนะมึง
เออ
ไอ้เหี้ยเด้งเข้าหัวคู่เลยตา
เอาวะ เราพึ่งพลังของบอดี้การ์ดและฟินิกซ์เดี๋ยวนี้กูพูดจริงๆยศน้อยโหดกว่ายศเยอะอีก
ไม่พวกสมัครใหม่กันเยอะ เอาเอาศูนย์เก้า
อาจจะเป็นไปได้เพราะมันแถมปืนฟรีใช่ป่ะล่ะ แล้วมันก็มีโปรโมชั่นเยอะที่ใช่แถมไอดีใหม่
เออ
คือดูกูเล่นวางบอมตายที่แล้วนะไอ้ยศน้อยๆแต่ละคนมันคะแนนเกินกูหมดเลยทุกคนไม่มีใครแย่เลย มึงพวกเก็บปืนมึงไปใช้เลย
เป็ดไอ้เหี้ยเป็ดเจ็บตายตายเออกลัวแล้ว
ตาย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  พายุหะมันกูเห็นพายุหะเล่นในคอนวอยอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะ
เออเล่นแต่คอนวอยจริงๆเข้าเข้าคอนวอยมาตั้งเจอแน่
ชินแบบไม่แปลกเก็บเจ็ด ซี เอ็ม กูไปด้วย
แล้วขอโทมดคืออะไรอ่ะ
โอ้ ขอโทรมดก็อยากจะโทรหามดไงแบบแบบว่ามดสนิทกับเขาเงี้ยแล้วเขาแพ้ก็จะโทรหามดมาเคลียร์อะไรเงี้ย กูเล่นมุกอะไรของกูวะ
นั่นน่ะสิ
อ้าว
เกตหนึ่งเปิดแล้วจ้า
เกมหนึ่งเปิดไม่ดูสุขภาพกูเลยสัตว์ ทีหลังถามกูบ้างจะทำอะไร เดี๋ยวตามพี่หลุยนะครับ พี่หลุย ไอ้เหี้ยคนมันหายไปไหนกันวะ กูเจอละกูเจอละกูเจอละ
เป้ง อุ้ยอือไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีพยาหะหนึ่งพยุหะสามด้วยนะไอ้สัส
เออเยอะไอ้พายุหะเนี่ย ไม่ต้องสองเดี๋ยวมันก็วิ่งไปเองมีตายกับรอดสองอย่าง มึงเสือกบอกถูกอีกนะหลุย
อะไรอ่ะ
มึงบอกถูกตำแหน่งมากอะบอกสองมาเอาเนี่ย
ก็มาเอาไงเอากระเป๋าไงก็กูพิมพ์ให้เอากระเป๋า
แล้วมึงพิมพ์อทำหอกอะไร
ฮะ
มึงพิมพ์อทำไม
กูยั่วไงกูยั่ว
ไอ้สลัดผัก
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้มันมันยิงกูแล้วมันก็ขึ้นไปข้างบน
โอ
มันมั้นลงมาไม่ทันอยู่แล้วไงคือมันเป็นตะกะเว้ยกูเล่นจนชำนาญแล้วไอ้สัส
นี่เองนี่เอง มันเป็นตะกละใช่ไหมมึงหิวใช่ไหมเนี่ยตะกละ
คอนวอยเนี่ย เออ
เอเคพูดจริงๆเว้ยก็บอกเนี้ยแม่งของแต่งบั๊ก
พูดตรงๆนะตอนนี้เล่นเล่นด่านไหนที่ว่าเอออายุฮะไอ้เหี้ย
เข้าด้านไหน
เล่นเล่นด่านไหนก็ตามที่ว่าเล่นแล้วตายแล้วไม่เกิดอ่ะกูเริ่ม กูเริ่มคล่องแล้ว แม่พี่ตามโทรมา เพิ่งเคยเห็น เอ เค ติดกล้องก็วันนี้ มันยิ่งใหญ่มาก
อืม แล้วมึงดูเลือดกูให้กูเก็บกระเป๋า
แต่ละคนนี่ไม่มีใครเป็นตัววิ่งเลย มีแต่คนเอา Rifleman มา
ถ้าซีเอสเตะ
ช่วยไม่ได้นะ
ในกระเป๋าไป มึงวิ่ง มึงวิ่งแทนกูที
มึงคิดยังไงให้ให้ตาไนวิ่งไอ้สัตว์เอ้ย
ยิงไม่ถูกอ่ะ
กล้องแบบพาราเลยนี่หว่า
กล้องปืนอะไร
กล้องมึงอะ
กูเห็นเป็น พี ที เอส หนึ่งอ่ะกล้องอ่ะ
อ้ำมองกลางไว้มองกลางไว้มองกลางไว้ เมื่อกี้นั่นน่ะเห็นไหมไม่ทัน
กูเห็นกล้องเป็น พี ที เอส หนึ่ง
เออ
ยังไงก็ตามแต่แต่ว่าไอ้นี่น่าจะรอดแหละพายุหะคงไม่วิ่งไปดัก
ยาว ยาว
เอาวะไหนๆก็ไหนๆเล่นพอยแมนได้หน่อย
สองป่า ไอ้เหี้ย
frame rate มันตกบ่อยๆว่ะตอนยิงกันมึงต้องปรับภาพลงอีก
วิ่งเอากระเป๋าแล้ววิ่งไปหนึ่งเลยวะอ้ำปะจะติดมาแท็ก
เรื่องของมึง กูจะวิ่งไปฆ่ามันเอาเฮียอะไรมาเวิร์ดเล็กมาเหมือนมึงเลยว่ะมึงไอ้หลุย
สมควรแล้ว
สมควรแล้ว
เป้งไอ้สัตว์เมื่อกี้ยิงกูกูรู้จุดมึงแล้ว
ไม่มาสอนกู หนีไปไหน
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
กระเป๋าอยู่ที่อ่า Destroy ซี เอฟ
โอ้ย
Destroy ซี เอฟ เก็บพารา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ำ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พวกฟันกล่องแตกครับเตรียมซับเตรียมซับอ่าเกิดการยิงพาราโดนไปหนึ่งนัด Destroy เอฟ ซี เอ้ย ซี เอฟ อ่าระเบิดวิ่งกลับอ่าสนุกสนานแล้วมึง
ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิด ไอ้เหี้ยป่าแรกอย่างนี้เลย
วิ่งเข้าห้องไปแล้วครับเขาวิ่งเข้าห้องไปแล้วเขายืนอยู่ในห้องครับ เขายืนในห้องเขาวิ่งออกไปครับพร้อมกล่องกระเป๋านั้นแล้วเขาก็ไปยิงมัน สามสี่ห้านัดหกนัดโดนสไนสอยตายครับกระเป๋าตกแล้วครับ อ่าเก็บกระเป๋าครับฟังกองแมนเอ็กซ์โดนยิงตายคนเหลือไออาจจะบิงนะครับ
ไอ้เหี้ย
Last man standing รู้สึกกูเปิดโปรแกรมเยอะไป frame rate ตกว่ะ งานเฮี้ยมากสามตายสี่ หนึ่งในนั้นคือกระเป๋า <laughs> เอาไง ชีวิตมึงมีความสุขไหมหลุย
เอาไงดีวะ
เอาไงก็เอางั้นแหละไปก็ตายไม่ไปก็ตาย
เออ บวกแม่ง
ไปก็ตายไม่ไปก็แพ้มีแค่สองอย่าง ลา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 
I will survive
ปังล้ม ก็ยิงอะไรอะครับ มึงเห็นคนเหรอ กูไม่เห็นนะ
กูเห็นกูเห็น
อ่า เขาสายตาที่เฉียบคม เขาเปิดประตูออกมา เปิดตัวเปิดใจกันออกมา แล้วก็วิ่งไป อยู่ในหลุม
ไอสัตว์เอ้ยรู้มาก
ไม่ได้รู้มาก มึงอะวิ่งโต้งที่หายเลย อยู่ในหลุม อยู่ในหลุม กูก็บอกอยู่
เอามาผิดปืนนั่นแหละถ้าเอามาอีกปืนหนึ่งจะยิงคล่องกว่านี้
เนี่ย กล้องไอภาพที่มึงเห็น เอ เค กูคือเป็นกล้องไอ้นี่ใช่ไหมกล้องพารา
เออ
กล้องเอคอร์ดแต่กูเห็นเป็นอะไรรู้ป่ะ
ไอ ไอเชี่ยใคร ใครเดินบังตูดกูวะอ้ำมึงนี่เอง
ไม่ใช่กูอยู่ข้างล่างอย่าอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
ไม่ใช่ ใครวะไอเดสทอย เอฟ ซี ไอ ซี เอฟ
เอฟ ซี อุ้ยตกใจไอเจมถ้าเปิด friendly fire มึงนอนโอ้โหล้มเป็นแมงวันเลย นี่ทีมเราเหรอครับ เอาอะไรมาเรียกว่าทีมครับ โอ้โห ทิ้งภาระให้กูอีกแล้ว ช่วงนี้กูเล่นแต่ WarZ ไอ้สัตว์กูจะยิงปืนนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่เข้าใจหรอกหัวอกเด็กเล่น WarZ อย่างกูอะดูดิ
เฟลทูอะไรไม่ได้
แบบโง่อะเดินโง่อะไก่ยิบหายเลยกู
เชฟ เชฟ
ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราจะกินไก่หนึ่งดาวนะครับ
นะเอาจริงแล้วนะ
ไก่ เอาจริงเอาจริงเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องพูดบ่อยๆเอาจริงแล้วนะ ในที่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ถึงแม้จะช่วยเสริมกำลังใจก็ตาม
กูก็ไม่ได้พูดบ่อยนะนานๆทีกูก็พูดทีอุ้ย
เฮฟวี่ทูครับบินเล่น
Behind the enemy line เป็นไงเป็นไงฝีมือกูเป็นไงกูตายคนเดียวคนอื่น
บอ
คนอื่นเก็บหมด
ตายคนเดียวเก็บ เอส คิว ว่ะเพื่อน frame rate มันเหลือสามแปดว่ะ
แน่
แหม่รู้ดีจริงๆ อ๋อ ไฟมันเปิด เก่งก็โอเค ดูไฟยังดีนานเจอ เฮ้ยกูปิดบันทึกไงกูเล่นดีกว่านี้แต่เอาเถอะ เปิดเปิดไป ยังไงก็ที่สอง เปลี่ยนฝั่งนะครับ เปลี่ยนฝั่งทีแรกเลย สี่สิบห้า frame rate เสถียรจ้า ได้ขนาดไฟล์ออกมาไม่ไม่ไม่คุ้มคุณภาพเท่าไหร่แบบ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ็มมาร์คสาม
เออ ฟังต่อแมน X เก็บไปแล้ว กูจะปิดทำไมให้กูออก
ฮะ ล่วงกันเป็นปักกิ่งเลยเชี่ย
อืม เห็นเดี๋ยวนี้ทุกคนมีศูนย์เก้านะครับ แม้กระทั่ง player ใหม่ๆก็ตามแต่ โดยเฉพาะยกยศเพชรขึ้นไปนั้นรู้สึกเหมือนจะเป็นยูนิฟอร์มของเขาไปแล้วการซื้อศูนย์เก้าให้ครบทั้งตัว ก็เล่นอัพ ล่วงไป อ่า มันต้องมีนอกเรื่องกันบ้างจริงไหม Enemy escape with the object เท่
เฮ้ย
อะไรวะหนุ่ม วันนี้เราจะเป็น camper หนึ่งวัน Camper camper kill me one more time
ฉันเห็นฉากจบแล้ว อืม
What the fuck
อืม <laughs>
เดินผ่านกูไปเฉยๆ เหมือนมึงไม่เห็นกูอยู่ในสายตา เฮ้อดีจริงๆเลย เป็นไงล่ะ มายี่สิบสาม ตายกันละเนละนาด
เฮ้ยเฮ้ยลงมาจากท่อลงมาจากท่อ
ท่อไหนวะ
ท่อตรงที่มันมาวิ่งมาทางสองอะ
เอาอาจจะบี
ดักไว้ดีกว่าดักไว้ดีกว่า
มันก็อยู่แถวนั้นแหละ มันไปไหนหรอก มึงดูข้างหน้าให้กูแล้วกัน กูจะดูอีกด้านน่ะ
สองสอง
เออประตูเปิดแล้วเนาะ
มองสองมองสอง
มันจะวิ่งออกมาเปล่า มันจะวิ่งออกมาเปล่ามันเช็คเร็ว
วิ่งมาแล้วอ่ะ <laughs> วิ่งออกไม่ออกไม่รู้อ่ะมาวิ่งมาแล้ว
วิ่งมาก็ยิงดิ
นี่อ่ะ อ้ามระวังเข้ากลาง อื้อหือ
อย่า อย่าทำกับกูแบบนี้ <laughs> อย่าทำกับกูแบบนี้
ไอสาหาด มามา camper มึงดีป่ะไอสัตว์มา
เออ เรามาแคมป์กันดีกว่าเลย รอเวลาสักสองสามนาทีนะ
โอ้ยไอเชี่ยมาสามอีกแล้ว
อ่า วิสิน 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 ไอวิสิน อ่า แล้วกูจะแลกกับมันไปครึ่งหลอดเพื่ออะไร เอ้า ที่ลึกดีว่ะ แพ้แล้วนะ ดูสภาพไม่อ้าวเจมเก็บด้วยมีดอะ สภาพไม่น่ารอด เจมเนี่ย ยิงตามทันไหมกูว่าไม่ทัน โอ้โห โอเคมันสั่น ขอบคุณสำหรับไมค์ที่สะท้อน อันนี้หลุยได้ เอ เอฟ เค นะครับ <laughs> พูดถึงก็มาพอดี <laughs> ประตูเปิดแล้วไอ้หนู อย่าอะไรมาก เหมือนเขาเพิ่งจะซัดมา แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามันนี้เขา และสามยิงล่วงและของก็ถูกส่งอย่างรวดเร็ว เขาสแปมเลขสองรัวๆ เขามีคนโดนยิงตาย แล้วก็โดนยิงตายหมดทีมโอเคครับ ค่อนข้างแย่คลิปนี้ ทั้งแบบตัวมาใหม่จากจากเล่นวอร์ซีนะ recoil ปืนนี่ถ้าไม่มีไปเลยก็แบบไม่มีเลย
ไปวางไปวางบอมอีกสักตาปะ
บอมอีกสักตาได้ไม่ไม่คลิปกูพอแล้วกูเหนื่อย
ถ่ายคลิปอะ
<laughs> แหลกไอ้เหี้ยเล่นไม่ไหวแต่ถ้าเกิดไม่ถ่ายคลิปแบบเล่นได้
ปะวางบอมวางบอม
เออแบบไปวางบอมกันก็จบเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ